ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับไฟสีขาวยก สอง นิ้วนะครับ sub tank หน้าหลังนะครับ ปรับ แปด ระดับเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ อี ที ลบสี่สิบสี่ นี่เป็นไงฮะ อันนี้เรียกว่า สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเจมส์นะครับ หรือว่าพี่หมีขายฟอร์ดนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับเจมส์จะพาทุกท่านนะครับมาชมนี่ครับผม นี่คือเจ้า Next-gen Wildtrak นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Bi-Turbo นะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวนี้เป็นตัวขับ สอง นะ Bi-Turbo สิบ speed นะครับนะ เครื่องยนต์เนี่ย สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร เครื่องยนต์ตัวเดียวกับตัวท็อปนะครับผมนะ ออปชั่นเนี่ยก็เรียกว่าเหมือนตัวท็อปทุกอย่างนะครับ แตกต่างแค่ระบบการขับขี่นะครับนิดหน่อยเนาะเพราะว่าตัวท็อปเนี่ยเป็นตัว โฟร์ นะครับในตัวล้านสามนะวันนี้เราจะมาดูนะครับว่าเจ้าตัวเนี้ยตกแต่งอะไรกันไปบ้าง
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir.
เดี๋ยวเราดูนะครับว่าเขาทำอะไรกันมาบ้างอ่ะเริ่มกันที่ด้านหน้าครับ ด้านหน้าครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับ ไฟหน้าเขายังเป็นตัว แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟ C-Cam นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยเราทำการครอบไฟหน้าให้นะครับ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยเราทำการเปลี่ยนกระจังหน้าจากกระจังเดิมนะครับ เปลี่ยนออกไปเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับไฟสีขาวสามจุดนะครับผม แล้วก็กล้องหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะพอด้านหน้าเราเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ย เป็นไงฮะหายเลย ดุดันขึ้นทันทีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องเขานิดนึงนะครับว่าเป็นไงบ้าง ต้องบอกนะครับว่า Ford Next Gen เนี่ยห้องเครื่องเนี่ยเปิดจากทางด้านซ้ายนะ ฝั่งคนนั่งนะครับ ไม่ใช่ฝั่งของคนขับนะครับผม นี่นะครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับปึ๊บโอเค ครับนี่คือภายในนะครับ ห้องเครื่องของเรานะครับ เราจะเห็นได้นะว่า Bi-Turbo ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ซ้ายมือนะครับ เห็นไหมฮะซ้ายมือนะครับ ตรงนั้นก็เป็น electronic booster นะครับเบรกนะครับ นี่นะครับอยู่ตรงนู้นเนาะ ก็เรียกว่าโซนซ้ายเนี่ยเป็นฝั่งที่ไวเทอร์โบกับระบบเบรกนะครับ โซนขวาครับ ตัวนี้ครับก็จะมีตัวไดชาร์จนะอยู่ตรงนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นเรื่องของระบบท่อแอร์นะครับแยกออกมาอยู่โดดๆอย่างนี้เลยนะครับทำให้แอร์เนี่ยเย็นเร็วนะครับ ไม่เปลืองเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ข้างหน้ารถอะครับ ข้างหน้ารถมันไม่มีพัดลมหน้าเครื่องแล้วนะครับซึ่งมันไม่กินกำลังเครื่องละตัวนี้สองร้อยสิบม้าเนี่ยก็เอาไปเต็มๆเลยนะครับไม่มีหารหน้าเครื่องแล้วเนาะไม่มีพัดลมหน้าเครื่องเวลาเราจอดรถอยู่นะครับขับไปแล้วจอดรถปุ๊บแต่ว่าพัดลมยังไม่ดับไม่ต้องซีเรียสนะครับเขาทำงานตาม delay ของเขานะครับถ้าความร้อนในอุณหภูมิในความร้อนเนี่ยตรงนี้เขาได้องศาตามที่เขาต้องการเขาจะดับของเขาเองนะครับผม ส่วนแบตนะครับแบตตัวนี้คือแบต เอ จี เอ็ม นะครับผมเป็นแบตเตอรี่ตัวท็อปเนาะก็เรียกว่าไม่ต้องกลัวนะครับว่าน้ำกรองน้ำกลั่นเนี่ยจะกระเด็นกระดอนไปไหนนะครับเขามีการปิดให้มิดชิดนะครับแล้วก็เป็นแบตที่ เรียกได้ว่าให้กำลังไฟได้เสถียรสูงสุดนะครับ นะไดชาร์จของเราเนี่ยก็ไม่ใช่สองร้อยสิบแอมป์นะครับเป็นสองร้อยห้าสิบแอมป์นะครับผม โอเคครับด้านหน้าก็จบกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์นะครับของเจ้าคันนี้กันนะครับว่าเขาตกแต่งอะไรกันมานะครับ นี่ครับผม เราจะเห็นได้เลยนะครับว่ามีช่องว่างอยู่พอสมควรนะครับนี่นะครับ คันนี้เราทำการยกสองนิ้วนะครับพร้อมกับช่วงล่างเนี่ยจัดเต็มนะครับกับโช้คอัพ Profender นะครับ sub tank หน้าหลังนะครับปรับแปดระดับนะครับผมอ่ะเรามาดูหน้าตาเขากันหน่อยครับ นี่ครับนี่คือหน้าตาของเจ้า Profender นะครับ sub tank ข้างหน้าและหลังนะครับตัวนี้เป็นตัวปรับแปดระดับนะครับ เนี่ยฮะเราจะเห็นหน้าตาของ sub tank เขานะครับผมนี่แอบอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับแล้วก็ปีกปีกนกปรับองศาครับ นี่ปีกปีกนกปรับองศาเนี่ยเราก็ทำการเปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับนะเป็นของโย่งนะครับผมใช้ดีนะครับผม เนี่ยฮะนี่คือช่วงล่างของเรานะครับที่เราทำการปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งครับก็คือ แม็กยางตัวนี้เนี่ยเป็นแม็กขอบยี่สิบนะครับผม นะเป็นแม็กขอบยี่สิบ อี ที ลบสี่สิบสี่นะครับตัวนี้ รัดมาคู่กับยาง Cosmis นะครับตัวนี้เป็นยาง อาร์ ที นะครับไซส์เนี่ยสามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบนะครับ เป็นยาง อาร์ ที นะครับดูดอกยางได้นะครับดอกยางของเขาเนี่ย จะไม่ hard เท่ากับ เอ็ม ที แต่ว่าก็จะดุดันมากกว่า เอ ที นะครับซึ่งผมมองว่าถ้าเราแต่งสไตล์นี้เนี่ย ช่วงนี้เนี่ยผมมองว่า อาร์ ที กำลังฮิตแล้วก็กำลังมานะครับด้วยความที่ขับบนถนนดำเนี่ยก็ใช้งานได้ดีแล้วก็เวลาไปลุยก็ลุยได้เต็มที่นะครับเนาะก็เรียกว่าเป็นยางทางเลือกที่กำลังมาแรงนะครับสำหรับ อาร์ ที ในยุคนี้นะครับผมออปชั่นของเราก็มีนะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศาตรงนี้นะครับตรงติดมากับกระจกนะครับผม นะข้างบนเราก็ติดคิ้วกันศาสตร์ให้นะครับนี่นะครับผมข้างหลังก็คือ sport bar นะครับตัวนี้มาพร้อมกับ Wildtrak เลยนะครับมากับตัวรถนะครับนี่ฮะข้างหลังก็จะเป็นโช้คอัพนะครับ ของตัว Profender นะครับผม มาพร้อมกับ sub tank ของเขานะครับนี่แอบอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ มาอ่ามาดูนี่ด้านหลังครับ ด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นไฟเดิมนะครับ ไฟท้ายเดิมมากับรถนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าสวยแล้วเนาะไฟท้ายของรุ่นตัว หนึ่งหนึ่งห้าเก้า นะครับ สี่คูณสอง สิบ speed นะครับ ตรงนี้เนี่ยมี blind spot radar ด้วยนะครับ เตือนกันชนนะด้านหลัง เวลาถอยออกจากซองนะครับผม แล้วก็ฝาท้ายของเราครับ ฝาท้ายของเราเป็น Easy Lift ครับ แต่คันนี้พิเศษครับ ต้องบอกพิเศษอ่ะยังไงครับดู นี่เป็นไงฮะ อันนี้เรียกว่าลิฟต์ของแท้ค่อยๆขึ้นลงนะครับ เราทำการติดตั้งนะครับ โช้คฝาท้ายนะครับ ตรงนี้นะ จี ที Pro นะครับผมเข้าไปนะครับ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายนะครับ ในการใช้งานนะครับ นะ เวลาปิดก็ปิดเลยนะครับ แต่เวลาเปิดก็ปล่อยมา เห็นไหมฮะไม่ร่วงไม่อะไรก็เรียกว่า ทำให้มันยิ่งสะดวกสบายขึ้นไปนะครับ นะอ่ะเดี๋ยวเราดูด้านล่างกันหน่อยนึง ดูช่วงล่างของเรานิดนึงนะครับ จากด้านหลัง นี่ครับ เห็นไหมครับ นะเห็นไหมครับ ช่วงล่างของเรานะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า Wildtrak ของเราเนี่ยเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับผม ซึ่ง ใช้งานเบรกได้อย่างมั่นใจนะครับผมไม่ต้องห่วงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันนิดนึงครับ ภายในรถของเจ้า Wildtrak ครับ ก็จะหุ้มไปด้วยเบาะหนังนะครับ สีดำนะครับ ตัดกับด้ายส้มนะครับ ภายในนะ interior ภายในทุกอย่างนะครับ แล้วก็พิเศษครับในปีนี้นะครับ นี่ครับผม เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ต้องบอกว่าคู่หน้านะครับแปดทิศทางนะครับ มีทั้งสองข้างนะครับเนาะแล้วก็มีที่วางแก้วเพิ่มเข้ามา เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับผม นี่นะครับ มือจับเปิดก็ตรงนี้แล้วนะครับเนาะนอกนั้นก็โอเคแล้วครับเนาะก็ไม่มีอะไรมากอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้ารถกันครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ รอบคันเจ้า Next-gen Wildtrak คันนี้นะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน bi-turbo สิบ speed สองร้อยสิบ แรงม้าครับ แต่งดุแต่งสวยแต่งหล่ออย่างนี้นะครับ รถแค่ล้านต้นๆน่ะเนาะล้านนิดหน่อย ได้แรงม้าถึง สองร้อยสิบ แรงม้า แล้วก็ได้ชุดแต่งแบบนี้นะครับ สนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับหาเจมส์นะครับที่ ศูนย์ หก ห้า สี่ สี่ สอง หก สอง หก หนึ่ง นะครับ เจมส์หรือว่าพี่หมีขายฟอร์ดนะครับ ได้ทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะครับ หรือว่าไปที่เพจพี่หมีขายฟอร์ดได้เลยนะครับ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
I feel like I'm losing my mind.